สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ เราก็จะมีราคาใหม่ๆ ในแต่ละเดือนมาอัปเดตให้นะครับ รวมถึงโปรโมชั่นล่าสุดด้วย ซึ่งนอกจากโปรของ iPhone นะครับก็จะมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ iPhone 11 ที่สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 5,800 บาทเท่านั้น แน่นอนว่าเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ส่วนจะไปซื้อได้ที่ไหนมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดให้ได้ดูกันนะครับ เมื่อดูคลิปนี้จบก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 11 ราคา 5,800 บาท แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับก็เหมือนเดิมเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับไม่อยากจะซื้อแบบติดสัญญาก็สามารถเทียบราคากันก่อนได้ ก็จะมีมาให้ดูกันหลายร้านเหมือนเดิมนะครับเราไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับตอนนี้ Lazada มีการจัดแคมเปญใหญ่เลยนะครับสำหรับวันเกิด Lazada ครบรอบ 10 ปีนะครับมีคูปองส่วนลดต่างๆ มากมาย วันนี้วันที่ผมลงคลิปเป็นวันที่ 26 มีนาคมนะครับสำหรับแคมเปญ Birthday Sale ของเขาเริ่มต้นตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับก็คือ 27 มีนาคมถึงวันที่ 5 เมษายนเลยนะครับมือถือรุ่นต่างๆ รวมไปถึง iPhone มีการลดราคาให้มากมายนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อหรือว่าเป็นลูกค้าของ Lazada อยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ส่วนท่านที่อยากจะซื้อ iPhone ราคาพิเศษนะครับผมก็จะเลือกออนไลน์ที่ขายถูกที่สุดมาให้ได้สั่งซื้อกันอย่างเช่น iPhone 11 วันนี้นะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับ iPhone 11 without adapter นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยจัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับถ้าสั่งซื้อวันนี้ราคา 18,690 บาทนะครับแต่ว่าถ้าซื้อในวันที่ 27 มีนาถึง 5 เมษาราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 17,500 บาทประมาณนี้นะครับโดยที่วิธีการจ่ายเงินเราก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 1,869 บาทต่อเดือน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับซึ่งท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับท่านที่ดูคลิปวันนี้ก็คือ 26 มีนาสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเพิ่ม iPhone 11 ไว้ในตะกร้าก่อนได้นะครับแล้วในวันที่ 27 ค่อยทำการสั่งซื้อ ราคาก็จะถูกลงไปอีก แล้วก็อย่าลืมไปเก็บคูปองนะครับมาใช้เป็นส่วนลดมีคูปองต่างๆ มากมายที่ Lazada เขาแจกให้เรานะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับ iPhone 11 นะครับเครื่องโมเดลไทยเครื่องใหม่ รับประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 18,590 บาท มีให้เลือก 2 ความจุนะครับก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกในส่วนของสีมีทั้งหมด 5 สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 11 นะครับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Lazada นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูกันต่อที่ร้านจากทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 11 New Box จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับราคาเริ่มต้น 19,000 บาทสำหรับความจุ 64 กิกแล้วก็ 28,000 บาทสำหรับความจุ 128 กิกมีคูปองส่วนลดให้ถึง 1,000 บาทนะครับยังไงกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ ซึ่งเขาก็ส่งให้เราฟรีด้วยนะครับสำหรับสีมีให้เลือก 3 สีก็คือสีดำสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับร้านแรกก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนร้านที่ 2 ที่นำมาให้ดูกันนะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องศูนย์ไทยเครื่องใหม่ รับประกันศูนย์ Apple 1 ปีนะครับราคาเริ่มต้นที่ 18,590 บาทสำหรับความจุ 64 กิกนะครับถ้าเป็น 128 กิกก็ขายอยู่ที่ 21,599 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 1,859 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเป็น 0% เลยนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับร้านนี้ราคาดีๆ แบบนี้นะครับ 18,590 บาท ก็กดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ร้านจากทางด้าน JD Central นะครับก็มีการลดราคาให้น่าสนใจมากๆนะครับมาดูกันที่ร้านแรกสำหรับ iPhone 11 ความจุ 64 กิกนะครับจากราคาปกติ 22,100 ลดเหลือ 17,599 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 2,933 บาทต่อเดือนประมาณนี้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ราคาต้องบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับสำหรับ iPhone 11 ความจุ 64 กิก 17,599 บาทเท่านั้น ท่านใดที่อยากจะซื้อก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ JD Central ส่วนคนที่ชอบความจุเยอะนะครับก็ต้องเลือกเป็นความจุ 128 กิกนะครับสำหรับ iPhone 11 จากราคาปกติ 26,900 บาทนะครับลดเหลือ 19,999 บาท ราคาก็ไม่ถึง 20,000 นะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อน 0% ได้ 6 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 3,333 บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ ท่านไหนที่อยากจะซื้อ iPhone 11 ความจุ 128 GB นะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ JD Central อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาเครื่องเปล่าล่าสุดทั้งหมดในช่วงปลายเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับ ท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 แบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถดูราคาเทียบจากตรงนี้ได้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อของร้านไหนก็เข้าไปที่ลิงก์ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำจริงๆก็อยากจะให้ซื้อเป็น Lazada นะครับ เพราะว่าเขามีแคมเปญใหญ่ในช่วงปลายเดือนแบบนี้ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ที่สามารถซื้อได้ในราคา 5,800 บาท ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ เป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะออกมาในช่วงปลายเดือนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมายังสามารถซื้อได้ในราคา 8,200 นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้มีการเปลี่ยนโปรอีกแล้วนะครับ เราสามารถซื้อ iPhone 11 ได้ในราคาเพียงแค่ 5,800 บาทเท่านั้น สำหรับสีมีให้เลือก 3 สีนะครับ สีขาว สีดำ แล้วก็สีม่วง ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าราคานี้มีจำนวนจำกัด ถ้าท่านอยากจะซื้อดูคลิปนี้จบต้องรีบไปซื้อนะครับที่ศูนย์ True ส่วนท่านที่อยากจะสั่งซื้อออนไลน์ ก็สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ มีส่วนลดให้ 1,000 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบ ซื้อได้ในราคา 5,800 บาททุกแบบเลยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของโปรก็จะมีความต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่าจะต้องจ่ายอะไรบ้าง เริ่มต้นดูกันที่โปรแรกนะครับ เป็นการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้นนะครับ ซื้อได้ในราคา 5,800 บาท โดยที่เราจะต้องย้ายค่ายเบอร์เดิม พร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ราคา 5,800 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องสำหรับโปรนี้นะครับประมาณ 9,010 บาท สัญญาในการใช้งานมี 2 ปีนะครับหรือว่า 24 เดือน ถ้าเรารับเงื่อนไขนี้ได้ก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ราคา 5,800 รวมจ่ายล่วงหน้าด้วยก็ประมาณ 9,010 บาทเท่านั้น ส่วนโปร 1499 นะครับซื้อได้ราคา 8,400 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,634 บาท แต่ว่าสัญญามีแค่ 1 ปีหรือว่า 12 เดือนนะครับ แล้วก็อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นราคา 9,700 นะครับ เป็นโปร 1499 เหมือนกัน ส่วนลูกค้าใหม่นะครับ ท่านใดที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ ก็ซื้อได้ในราคา 5,800 เหมือนกันนะครับ เมื่อท่านเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 9,010 บาทนะครับ สัญญามี 24 เดือนเหมือนกัน โปร 1499 ซื้อได้ราคา 9,400 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,634 บาท แล้วก็โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นโปร 899 นะครับ ซื้อได้ราคา 999 บาท โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญาในการใช้งาน 15 เดือนนะครับ แล้วก็ลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 5,800 บาทเหมือนกัน ถ้าท่านมีแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ รวมไปถึงคนที่ใช้แบบเติมเงินอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบรายเดือนนะครับ ก็ซื้อ iPhone 11 ได้ในราคา 5,800 บาทเหมือนกัน เพียงแค่สมัครอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนแล้วก็จ่ายล่วงหน้า 3,210 บาทนะครับ ซึ่งรายละเอียดของโปรทั้งหมดก็เรียกได้ว่าเหมือนกันนะครับ ซื้อได้ในราคา 5,800 มีค่าเน็ตอีกประมาณ 3,000 นะครับ โดยส่วนตัวผมว่าก็ยังคุ้มนะครับ เราซื้อ iPhone 11 ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้โดยตรง หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา เราจะไปดูราคากันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับค่าย dtac iPhone 11 ซื้อได้ในราคา 9,200 บาทสำหรับความจุ 64 กิกนะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับซื้อได้ราคา 9,200 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 นะครับโปร 1099 ตรงกลางนะครับซื้อได้ราคา 11,200 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับแล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 13,400 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท ตรงนี้ก็ยังเป็นโปรเดิมนะครับสำหรับค่าย dtac ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย AIS นะครับก็มีการจัดโปรใหม่เช่นเดียวกันสำหรับการซื้อ iPhone 11 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับโปรเน็ตรายเดือนซื้อได้ในราคาถูกที่สุดก็คือ 8,200 บาท เป็นโปร AIS Hot Deal สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับถ้าท่านย้ายค่ายมาใช้ AIS ก็ซื้อ iPhone 11 ได้ในราคา 8,200 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนคนที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับซื้อได้ในราคา 9,200 มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นโปร AIS Best Buy นะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันสัญญา 12 เดือน ซื้อได้ราคา 13,400 บาท ลูกค้าทั่วไปซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา 19,500 นี่ก็เป็นโปรใหม่ล่าสุดจากทางด้านค่าย AIS นะครับสำหรับการซื้อ iPhone 11 ในราคา 8,200 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้โดยตรงที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับโปรโมชั่นที่น่าสนใจสามารถซื้อได้ในราคา 5,800 บาทนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อได้นะครับที่ศูนย์ True Shop นะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee รวมไปถึง JD Central นะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ